โพสต์นี้ดูจึ้งมากทุกคนโพสต์นี้คือแบบ ถ้าได้เวทีใหญ่กว่านี้ Krujeep จะดิว่า โชว์ต่อไปเราจะไปชมการแสดงที่มีชื่อชุดว่านัยห้วงศรัทธานะครับซึ่งเป็นการแสดงสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัย ของที่ไหนอะ ของมข.หรือมมส.อ่ะมข.มะ ซึ่งโพสต์ไว้โดยช่องยุวดีพลศิริขอขอบคุณช่องยุวดีพลศิรินะครับ อ่ะเราดูไปพร้อมๆกันนัยห้วงศรัทธาของที่ไหนเอ่ยมีใครรู้บ้างคอมเมนต์หน่อย เปิดโชว์มา เหมือนมีนางฟ้อนทำท่าเหมือน อัปสราหรือภาพจำหลัก ทีมแม่ครัวมาใช่ไหมคะของที่ไหนคะโชว์นี้ เห็นในนี้ไม่ได้เขียนไว้อ่ะ แล้วก็มีเหมือนขบวนอัญเชิญเหมือนเครื่องสูงเหมือนพานพุ่มดอกไม้หรืออะไรสักอย่างเข้ามา ดนตรีดีอ่ะมีความร่วมสมัยได้กลิ่นอายความเป็นร่วมสมัยว่ะป.เอกมข.โอ้ เป็นผลงานปริญญาเอกเป็นผลงานสร้างสรรค์ของนักศึกษาปริญญาเอกเหรอนี่ เลิศ ดนตรีให้ก่อน มีความเป็นแบบ มีความเป็นโบราณคดี มีความเป็นพื้นเมือง มีความเป็นร่วมสมัย เปิดโชว์มาเก๋ดีว่ะ มีนักแสดงชายออกมาเพิ่มเติมขึ้นมาท่าทางก็เป็นท่าแบบ อ๋ออุ๊ยที่นั่งลำลงไปสวยจังอ่ะ อ๋องานของมข.เหรอ โอ้ มีกลิ่นอายมข.และมมส.ปะปนระคนกันไปนะครับ เป็นท่าแบบเหมือนทวารวดีอัปสรา อัปสรบายนเป็นแบบโบราณคดีอ่ะ ดูลึกลับดีดูลึกลับดี แต่ภาพมันเล็กจังอ่ะมันดูไกลๆอ่ะ มีเสียงฉาบเสียงอะไร ไฟมาแล้ว โคเรโอกราฟเขาก็ดูเก๋แปลกและ แถวเถวเขาก็ การวาง positioning ของนักแสดงการวางตำแหน่งก็ดูมีอะไรอ่ะ ดูมีอะไรอ่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายก็ดีแบบเอ้ยเอนตัวไปมา ดูลอยๆ คุยกราฟสวย งานของปอเอกเหรอเนี่ย นักแสดงมีทั้งมขและมมสโอ้ถึงว่า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับภาพจำหลักปราสาทหินหรือโบราณคดีไหม หรือเป็นเรื่องราวเก่าๆอ่ะ เป็น ancient เป็นโบราณอะไรอย่างเงี้ย อ้าวมีคนเคลมบอกว่านักแสดงจากมมสทั้งหมดค่ะอ้าว อ๋อเป็นงานของปอเอกมข แต่นักแสดงมาจากมมสงี้หรอ อ๋อหรือว่าคนที่มาเรียนปอเอกน่าจะเป็นครูหรือเป็นคนที่มมสมาเรียนต่อที่มขหรือเปล่าแล้วก็เลยเอาลูกศิษย์มาลำหรือเปล่า เริ่มมีการให้ข้อมูล เมื่อมขมารวมตัวกับมมสก็จะเกิดเป็นมมข <laughs> ใช่ เสียงเป่า เสียงเป่าสังเป่าสไนเป่าเขาสัตว์ โอ้นั่นไงท่าเหนี่ยวแบบเนี้ยท่าเหนี่ยวแบบเนี้ยเคยเห็นการแสดงที่แบบของมข เขาชอบเหนี่ยวเหนี่ยวกันสูงสูงอ่ะ เหมือนจะมี ตัวเอกไหม เฮ้ย มีเสียงไอ้โต้ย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  มันคือเครื่องดนตรีเลยนะมีคนเคยบอก Krujeep แล้ว Krujeep ลืมอ่ะ เต้าแตวเต้าแตวเต้า ทุกคนได้ยินไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงดังหน่อย ต่อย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  อ๋อหืนหืนเหรอคะเขาเรียกหืนหรือหิน ต่อยต่อยต่อยเสียงหืนอ๋อมีเสน่ห์มาก ดนตรีสร้างสรรค์ที่มีการใส่เครื่องดนตรีหืนหืนเข้าไปมีเสน่ห์มาก มีการดูโอดูเอ็ดกันระหว่างตัวเอก สองคนข้างหลังไปทำเป็น โพสแบบเป็นกลุ่มๆรวมๆ ทำไมถึงชื่อว่านัยห้วงศรัทธาในห้วงความศรัทธาของคนอย่างนี้ใช่ไหม หืนหืนโอเคค่ะ ภาพจำหลักปราสาทวัดภูอ๋อหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อเอาภาพจำหลักมาทำนี่เอง ต่อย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 อย่างเงี้ยเสียงเก๋เสียงแล้วมันดูเก๋อะพอเอามาใส่อะ อุ้ยดนตรีมีความซับซ้อนมาก ฉันชมดนตรีอ๋อมีคนบอกว่าพิธีช่วยดูโชว์ด้วย ฉันชมดนตรีเลย ดนตรีมีความซับซ้อนลุ่มลึกมากๆ ดนตรีดี ดนตรีจากคีตาอีสานโอ้ถึงว่า อุ้ย choreograph สวยจึ้งมากแม่ท่าเมื่อกี้ โอ้โหท่าเหนียวนี่ให้ว่ะ เหนียวแล้วโค้มน้อมตัวลงนี่ยากนะ เออมาว่ะ เออ โอ้ย choreograph ดี การหยุดการ pause การ play ของกลุ่มนั่งกลุ่มยืน แต่รู้สึกว่าพื้นที่ทางซ้ายทางขวามัน ใช้พื้นที่ไม่เต็มที่นะ มันยังมีพื้นที่ที่มัน blank blank ว่างๆอยู่อ่ะ Krujeep รู้สึกอยากให้กระจายกว่านี้อีกหน่อย เพราะมันยังมีพื้นที่หรือไม่กล้องก็ต้องซูมเข้าไปอีกนิดนึงโอ้มีนักแสดงมาอีกว่ะ อ๋อหรือเขาเว้นพื้นที่ไว้รอนักแสดงอีกกลุ่มโอ้อุ้ยอุ้ยดีจังเลยอะ ซีนนี้ชอบที่แบบกลุ่มซ้ายค่อยๆถอยหลัง แล้วมีอีกกลุ่มฟ้อนแบบอิสระเสรีด้นสดออกมา เลิศอะ แล้วค่อยๆพอสค่อยๆนิ่งในขณะที่อีกกลุ่มมีความเป็นพื้นบ้านพื้นเมือง อ่ะอูแล้วลงไปนั่งแบบนั้นอ๋อ position ดีตำแหน่งดีมาก ชอบว่ะ <laughs> ชอบว่ะ บ่นแล้วหนึ่งชอบว่ะ ของภาคใต้บ้างครับจ้า ของภาคใต้มีคนคอมเมนต์มาน้อยอ่ะ Krujeep ไม่ใช่ไม่อยาก react นะ แล้วบางทีของภาคใต้คอมเมนต์มาแต่แบบไม่ได้ส่งลิงก์มา รบกวนส่งลิงก์มาหน่อยนะบางทีพิมพ์ชื่อชุดการแสดงมาครับของภาคใต้แล้วมันซ้ำกันประมาณ 4-5 ชุดนะครับ Krujeep เลยไม่รู้ว่าอันไหนต้องกราบขออภัยเดี๋ยวยังไงอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยว react ภาคใต้ให้ก็ได้ส่งลิงก์มาหน่อยนะครับส่งลิงก์มาใต้โพสต์อ่ะ นะใต้โพสต์ของโชว์อ่ะ ของ react Krujeep อันเนี้ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาแบบหมอลำ FC ทุกคนอย่าทะเลาะกันนะเข้าใจว่าทุกคนรักในศิลปะ สวยว่ะท่าฟ้อนสวย บางคนชอบหมอลำบางคนชอบ โปงลางบางคนชอบสร้างสรรค์ก็ ผลัดกันไปนะครับคุณที่พยายามจะเฉลี่ยนะทุกคนนะโอ้มีนักแสดงออกมาอีก ป๊าด ฉันถอนคำพูดได้ไหมเมื่อกี้ที่ฉันบอกเวทีโล่งอ่ะ โอ้ ที่แท้ นักแสดงเยอะมาก โอ้คุณดูดิในขณะที่กลุ่มหนึ่งหยุดอีกกลุ่มหนึ่งค่อยๆเลื่อน และอีกกลุ่มหนึ่งค่อยๆสวมเข้ามาเด็กๆลูกเด็กๆที่กำลังจะทำผลงานสร้างสรรค์ดูการทำ choreograph ในเรื่องของ pattern นี้ให้ดีๆเลยนะลูกนะ ทำ pattern ได้น่าสนใจ มากๆมันเหมือนกับมีการเคลื่อนเป็นกาแล็กซี่เป็นวงเวียนเป็นวัฏจักรอะ ดีมากเลยลูกถ้าลูกๆมาดูลูกดูการทำโชว์นี้ไว้ เห็นไหมอีกซ้ายสุดเป็นกลุ่มแบบหมู่มวลตรงกลางเป็นคู่คู่ตรงนี้เป็นคู่ตอนโอ้โห โอ้ยอันนี้แต่งชุดเหมือนชาวลาวอะ ชุดประจำชาติลาวอะผู้ชายอะ เสื้อผ้าดีว่ะเก๋มีความแบบไม่ได้เหมือนกันแต่ก็อยู่ใน mood and tone เดียวกัน โอ้การเคลื่อนแถวเขาเก๋แต่หลุดเฟรมนะลูก หลุดเฟรมไปแล้วซ้ายเนี่ยซ้ายสุดหลุดเฟรมไปแล้วทางขวา blank ว่างละ ทางขวาต้องเหยียบไม่หน่อยสิ เฮ้ยทำไมฉันคุ้นหน้าเด็กๆบางคนเหมือนฉันรู้จักเลยอ่ะ ไอ้นั่นเจ้าเดวิดปะวะไกลๆเมื่อกี้ที่ออกมาฟ้อนอ่ะนั่นน่ะท่าทางเหมือนไอ้เจ้าเดวิดเลยหุ่นผอมๆสูงๆอย่างนั้นน่ะ แล้วก้นแอนๆอย่างนั้นน่ะเหมือนเดวิดเลย เดวิดมสอ่ะ เพราะจำได้ตัวมันจะยาวๆผิด กว่าคนอื่น อ๋อเดวิดแสดงค่ะ <laughs> จุ๋มจิ๋มอ๋อจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มแม่ครูฟ้อนแห่บั้งไฟก็มาดูด้วยเหรอลูก มาทางอุบลครับงานแห่เทียนอุบลครับอ๋อโอเคฟ้อนก่อนโอเคจ้ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะค่อยๆดูไป นั่นน่ะอ่านเดวิดชัวร์เลย หลังมันจะยาวๆอ่ะ ช่วงตัวมันจะยาวๆอ่ะ ดนตรีเขาดีมาก นี่ถ้าไปแสดง outdoor นะจะเลิศมากเลยแล้วมีโบราณสถานหรือมีอะไรหน่อยนะฉันว่าเลิศ เหมือนคนมาไหว้บูชาอ๋อหรือว่ากลุ่มแรกเป็นเหมือนโบราณสถานเป็นเหมือนภาพจำหลักแล้วพวกนี้มาไหว้บูชาอ๋อ หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวจบโชว์นี้มีแถม เพราะว่าในโปรแกรมมี3โชว์นี่ครบแล้วโชว์ที่3อ้าวแล้วใครไหว้ใครกันแน่ตอนนี้งง อ่ะทำไมชาวบ้านพวกนี้ไหว้อีกแล้วอ่ะ ที่จริงชุดนี้จะไปแสดงที่สปป.ลาวแต่ติดโควิดอ๋อเป็นการแสดงที่เอามาจาก ประเพณีวัฒนธรรมโบราณสถานของลาวหรอ แม่ตัวเอกคนนี้เขาสวยลำสวยวงเขาดีจังเลยกับคนที่อยู่หน้าเนี่ย อุ้ยโพสต์ดีจังเลย การจัดวางภาพดีดูลึกอะ โอ้โห อิมแพกมากมันโดนใจฉันมากเลยซีนนี้มัน ฉันเกือบมาเลยเนี่ย มันเหมือนแบบมันดูมีพลังมากคุณท่ารำง่ายๆแค่ไหว้พนมมือเองอะแต่มันแบบอิมแพกอะ อ๋อขณะที่กลุ่มหนึ่งฟ้อนแบบหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งฟ้อนแบบหนึ่งแล้วเอาภาพมาซ้อนกันว่ะทุกคนดูสังเกตดูโชว์ดีๆดิ ถึงแม้มันอาจจะดูรกตาไปหน่อยนะครับ แต่ก็ ดนตรีดังจังวะ น่ะไอเดวิดแน่เลยเนี่ยตาคนเนี้ย ฉันจำลายลำได้ ตัวเอกพี่น้ำรินเป็นนางงามอ๋อ โอ้ยท่าฟ้อนสวยมาก โพสนี้ดูจึ้งมากทุกคนโพสนี้คือแบบ ถ้าได้เวทีใหญ่กว่านี้Krujeepจะดีว่าจะสถานที่ใหญ่กว่านี้เพราะว่าอันนี้มันอาจจะดูรกๆไปหน่อยอ่ะมันเบียดเบียดอ่ะ โอ้ย ดีจังว่ะ เอามีตาคนนี้เอ้ยมียายคนนี้มา โซโล่ฟ้อนปิดท้าย เฮ้ยคุณมันเป็นงานพื้นเมืองก็จริงนะแต่มันเป็น contemporary dance เลยมันเป็นงานร่วมสมัย เป็น folk เป็น modern folk อ่ะเป็น contemporary เป็นพื้นเมืองร่วมสมัยโอ้ฉากจบแล้วมีคนนั่งตรงกลางนี้แบบจึ้งว่ะ โอเคครับกล่าวโดยสรุปการแสดงชุดห้วงศรัทธาปริญญาเอกของม.ขอนแก่นคุณจะรู้สึกว่าโชว์มี detail ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีการทำ choreograph ท่วงทีลีลาท่ารำต่างๆที่ค่อนข้างลุ่มลึกนะครับการทำ pattern แถวนะครับ การ transition โชว์มีความน่าสนใจมากๆเลยขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับโอเค